ผมจะลองพูด สิ่งที่ เรียบๆง่ายๆนะครับ เรียบๆง่ายๆแต่ อลังการยิ่งใหญ่และได้ผล ตอบแทนที่เรียกว่า เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติ เราทุกคนงง มึนงงและสงสัยแยกถูกแยกผิดกัน ไม่เป็น ชี้ทางไม่ได้ ชี้ขาดไม่ได้ไปทางไหน ได้แต่ ต่างคนต่างก็เฝ้ามองกันแต่ละข้างแต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่ม นะฮะ แล้วมักจะมีกลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้นมาแตกแยกไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต่างกับ ลิงแก้แห นะฮะจะมีหลายกลุ่มหลาย เงื่อนไขเกิดไปเรื่อยๆแล้วมึนงงกันอยู่ทุกวันนี้ นะฮะ ปัญหาที่เราติดกับดักตัวเองตัวเองสร้างขึ้นมา เราไม่รู้ว่าเรา เหมือนไม่มี GPS อ่ะ คือเราไม่รู้ตัวเราอยู่ตำแหน่งไหน นะของปัญหา เราจะออกมันจากปัญหานี้ได้อย่างไร หาทิศหาทางไม่ถูกไม่เจอ เรียกว่า เป็นผู้อยู่ในปัญหาที่ มึนงงสงสัย <laughs> นะฮะเอาเรียกว่า มันจะมีศัพท์อะไรเรียกดีเรียกอาการแบบนี้ดีนะ ฮะ อาการที่เรียกว่า ติดกับดักตัวเองแล้วก็มึนงงสงสัย หาทางออกไม่ได้ นะครับ เราเป็นอยู่ขนาดนี้ เป็นแบบนี้นี่คือประเทศไทยตัวจริงนะครับ ทีนี้ ก็จะต้อง มีผู้มาชี้ทางออกผู้ชี้ทางออกนี้ก็จะต้อง ไม่อยู่ไม่เป็นคู่ขัดแย้งไม่ไปเข้าไปร่วมไม่เป็นด้วย ไม่เป็นกลุ่มแบบอย่าง ที่เขากำลังเป็นกันอยู่ นะฮะ แล้วจะต้องเป็นผู้ที่ ฉายวิสัยทัศน์ที่มองทีเดียวเอ้าเห็น ว่าเรากำลังหมุนวนอยู่ใน วงจรอุบาทติดกับดัก นะครับออกไม่ได้อย่างเงี้ย เห็นสภาพที่เป็นอยู่ ต้องมองออกมาไกลกว่านี้แล้วมองเห็นทุกกลุ่มเลยเห็นการเคลื่อนไหวแล้วจึงจะรู้ว่าอ๋อทางออกอยู่ตรงไหน ไม่ใช่เข้าไปอยู่ในกลุ่มคู่ขัดแย้ง มันมองไม่เห็นอย่างที่ท่าน ทุกกลุ่มมองไม่เห็นนะฮะ ทุกกลุ่มมันคิดว่าตัวเองถูกหมด นะ แต่ทุกกลุ่มที่กำลังขับเคลื่อนเนี่ยผมต้องบอกตรงนี้ตามตรงนะ ในฐานะเป็นผู้ที่ออกมา มองข้างนอกอย่างไกล จึงจะมองเห็นนะ ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นเงานะฮะคือไม่ใช่ตัวจริงไง เป็นเงา ชุดความคิดที่เข้าใจกันมานั้นเข้าใจว่ากลุ่มตัวเองถูก แต่เป็นเงาอยู่ฮะมันยังเป็นเงานะครับ คราวนี้ เราจะ เห็นตัวจริงเจอตัวจริงได้อย่างไรนะครับ จะเห็นตัวจริงได้ก็ต่อเมื่อต้องออกมา ยืนอยู่ มุมที่ไกลกว่านั้น มุมที่ไกลมันจะทำให้มองเห็นโดยรวมไง เห็นโดยรวมว่าอะไรเกิดขึ้น ตรงไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมองออกว่าตรงไหนเป็นทางออกทางไปอย่างเงี้ยนะครับ มุมแบบนี้มุมไกลๆอย่างนี้เรียกว่ามี วิสัยทัศน์นั่นเองวิสัยทัศน์ที่มอง โดยใช้หลักวิชาที่ถูก นะฮะ มองด้วยหลักวิชาที่ถูก ถ้าไม่มีหลักวิชาที่ถูก ก็มองไม่เห็นมองไม่ออกครับทีนี้หลักวิชาที่ถูก อยู่ที่ไหน จะตอบอย่างไรดีอยู่ที่ไหนหลักวิชาที่ถูก ก็ต้องบอกว่า หลักวิชาที่ถูกนี้มัน ถูกทำให้สลบ ถูกทำให้สลบตั้งแต่ร.7 นะฮะ สลบไม่ได้หมายถึงว่าตายนะสลบ แต่ไม่ฟื้น แต่เหมือนสลึมสลือลุกไม่ขึ้นเนี่ยฮะ แต่ก็พูดเหมือนกันแต่พูดเสียงเบาพึมพำอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้น หลักวิชาที่ถูกนี่มันมีอยู่ในความขัดแย้งนี่แหละแต่ว่าเป็นเสียงพึมพำพูดเบาๆคนฟังก็ จับไม่ได้สับ หรือจับได้ก็ ปฏิบัติต่อไม่ถูก นะ หรือแม่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าเอ้ยมันใกล้จะตายแล้ว พูดอะไรของมันอะไรเงี้ย นะครับ <laughs> เป็นอย่างนั้น แต่คราวนี้ ที่สลึมสลืออยู่นั้นที่ถูกหลักวิชานะ อันนี้ฟื้นแล้ว ต้องบอกว่าฟื้นแล้วล่ะ เพราะมันนานมา88ปีมันก็ต้องฟื้นแล้วล่ะ ฟื้นแล้วก็เลย มาอธิบายด้วยว่าหลักวิชาที่ถูก ที่ร.7เตรียมไว้นะครับ คืออะไรนะครับ เพราะมันไม่ได้ถูกสานต่อไง แต่ไอ้ที่สานต่อกลับเป็นหลักวิชาที่ไม่ถูกของคณะราษฎร นะ เพราะได้อำนาจจากร.7ไปนะครับ แล้วก็ดำเนินนโยบาย สืบสานต่อหลักวิชาที่ไม่ถูก ด้วยการตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มันก็เลยไปกันใหญ่เลย นะฮะ มันก็เลยแข็งแกร่งก็ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ นะครับ แล้วคณะราษฎรนั้น สร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จ ก็เลยสร้างเงาขึ้นมานะสร้างเงาขึ้นมา แล้วเงาที่สร้างขึ้นมานั้น แตกตัวกันไป นะ แตกกระจายกันไป ส่วนหนึ่งไปร่วมทหารส่วนหนึ่งก็ ไปร่วม พลเรือน นะครับ สรุปแล้วก็คือว่ามีสองเงาสองฝ่ายเงามีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายมีอาวุธฝ่ายหนึ่งฝ่ายไม่มีอาวุธ แต่มีเม็ดเงิน ที่ตั้งพรรคเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น เผด็จการสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเผด็จการมีอาวุธ นะอีกแบบหนึ่งเผด็จการ โดยรัฐสภา นะฮะเป็นเผด็จการทั้งคู่ เป็นของปลอมทั้งคู่ เนี่ยภาพเนี้ย ต้องเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองต้องเข้าใจ แยกถูกแยกผิดเป็นแล้วมันปรากฏ เป็นหลักฐานแบบนี้อยู่แล้วเห็นอยู่แล้วนะก็ควรจะ ก็ควรจะมองเห็นนะมองเห็นแล้วก็ได้ข้อสรุปว่า อ๋อประเทศไทยนี่ มีเผด็จการอยู่2รูปแบบ รูปแบบที่1มีอาวุธรูปแบบที่2เป็นเผด็จการรัฐสภา เป็นเผด็จการทั้งคู่ หาทั้งคู่ฮะ เผด็จการรัฐสภานี่มองไม่ออกเพราะว่ามัน อำพรางตัวเองเหมือนใส่เสื้อ แล้วก็คิดว่าเป็นถูกต้องไง เหมือนใส่เสื้อรับปริญญาเงี้ยใส่เสื้อปริญญาแต่คุยแล้วเอาถ่ายรูปมามี อ้าวนี่รับปริญญาแล้วนี่ นะเราก็เข้าใจว่า เรียนจบแต่ที่ไหนได้ไม่จบ <laughs> การที่จัดฉากเลือกตั้งให้เหมือนกับประเทศต่างๆไม่ได้แปลว่า เป็นเผด็จการเป็นประชาธิปไตยนะครับ เป็นเผด็จการครับ พิธีเป็นประชาธิปไตยแต่พอเข้าไปปุ๊บ การกระทำพฤติกรรมเป็นเผด็จการ แถมกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนแบบเอื้ออำนวยให้กับเผด็จการมันก็เลยเป็นเผด็จการสืบต่อไปไม่รู้จบ โดยประชาชนไม่รู้เพราะประชาชนไม่มีหลักวิชาที่ถูกไงเลยแยกไม่ได้ไงมองไม่เห็นมองไม่ออกนะครับ ท่านมองเข้าไปในรัฐสภาท่านเข้าใจว่านี่คือ ประชาธิปไตยนะครับโดยไม่รู้ว่าประเทศอ่ะ มันเป็นเผด็จการมาตลอดเวลา ในรูปของเลือกตั้งนี่แหละครับมันก็เป็นเผด็จการได้ก็คือเผด็จการรัฐสภานั่นเอง นะครับ ท่านแยกนี้ได้ไหมครับ ถ้าแยกเผด็จการรัฐสภาไม่ได้มองไม่เห็นนี่ก็ นี่คือปัญหา ครับ ต้องมองให้เห็น แล้วต้องรู้ด้วยว่ามีเผด็จการอยู่สองรูปแบบนะ แล้วชิงกันอยู่ เผด็จการ รัฐสภาเนี่ย ก็จะมีคนมา จ้องล้มอยู่แล้วโดยพรรค นะ เล่นกันจนเละ แล้วประชาชนก็มาถือข้างถือฝ่าย นะ เล่นกันสภาไม่รู้เรื่องออกไปเล่นข้างถนนประชาชนถือข้างถือฝ่าย อย่างที่เราเป็นกีฬาสีนั่นแหละครับ ก็เป็นเผด็จการ รัฐสภาที่ประชาชนคิดว่าเป็นประชาธิปไตย นะคิดว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่ที่ได้ มันเป็นเผด็จการรัฐสภาในรูปของการจัดฉากแบบประชาธิปไตยประชาชนก็เลยเข้าใจว่า ประเทศตัวเองเป็นประเทศประชาธิปไตยพอไปอ่านในรัฐธรรมนูญมันก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตย ใช่แล้วท่านดูหนังสือจะเขียนยังไงก็ได้นี่ แล้วของจริงเป็นไหมล่ะที่ท่านยืนงงอยู่นั่นแหละ ที่ท่านแยกไม่ออกนั่นแหละครับเอ้ารัฐธรรมนูญก็เขียนเป็นประชาธิปไตยล่ะ อ้าวผมจะถามหน่อยรัฐธรรมนูญเขียนปุ๊บมันเป็นเลยเหรอครับ รัฐธรรมนูญเขียนว่าท่านมีปีกงอกออกมาบินได้มีไหม <laughs> ทุกรัฐธรรมนูญทุกฉบับเขียนอย่างนั้นนะ เขียนว่าท่านมีปีกงอกได้มีอิสระที่บินไปไหนก็ได้เป็นเสรีภาพ มีอำนาจประชาธิปไตย แล้วมีอำนาจสั่งได้ไหมล่ะมีปีกก็ไม่มีงอกออกมาให้บินได้ไม่มีอิสระจริง แถมมีอำนาจอธิปไตยแล้วสั่งอะไรได้ไหมล่ะสั่งไม่ได้ นั่นคุณเขียนอย่างนั้นแล้วเป็นไหมไม่เป็น ไม่เป็นแล้ว คืออะไรอ่ะ ใครถูกหลอก เข้าใจยังว่าถูกหลอกกันทั้งประเทศมา88 ปี จึงเป็นประเทศไทยตัวปลอม จึงเป็นคนไทยตัวปลอม เข้าใจยังชัดไหม ผมอธิบายมาเนี่ยเริ่มชัดเริ่มเห็นชัดหรือยัง นะ ท่านไม่มีท่านมีอำนาจท่านมีอำนาจอธิปไตยอยู่กับตัวอยู่แล้วนะ แต่ใช้ไม่เป็น สั่งไม่ได้เลย แถมถูกหลอก เชิงบังคับ ให้ต้องไปเลือกโจรใส่สูท เราก็ต้องไปเลือกโจรใส่สูททุกทีที่คูหาเลือกตั้ง เป็นไงเลือกมาเสร็จแล้วต้องมานั่งดูโจรใส่สูท ทะเลาะกัน มันใช่เรื่องไหมมันใช่เรื่องไหมฮะ มันใช่ประเทศไทย อันที่รักของท่านเลยครับ แล้วสภาพเป็นไง แทนที่ประชาชนจะมีความมั่งคั่งเป็นไงฮะ นักการเมืองมั่งคั่ง นายทุนมั่งคั่งแล้วประชาชนเป็นไง อย่างที่เห็นทุกวันเนี้ย คนชั้นกลางเป็นคนจนมากขึ้น แค่นี้ก็เรียบร้อยส่วนคนจนจนยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่ปรักปรำนะครับ ธนาคารแห่งโลกเลยก็ได้เขาก็บอกเขาก็แจ้งสหประชาชาติก็แจ้งทำไมประเทศไทยคุณมีทรัพยากรมั่งคั่ง ประชากรคุณทำไมมีรายได้ต่อหัวแค่นี้ มันยังไงกันเนี่ย <coughs> มันสวนทางกันมัน เขาแจ้งมาให้รัฐบาลปรับปรุงฮะรัฐบาลอ่านแล้วก็เฉย เผลอๆบอกไม่ใช่พ่อ <laughs> นั่นคือประเทศไทย ตัวปลอม <laughs> นั่นคือประเทศไทยตัวปลอมท่านคงเห็นภาพแล้วน่าตกใจกับประเทศตัวเองนะครับว่า เฮ้ยทำไมมันเดินไปถึงจุดนี้ได้อย่างไร ไอ้การเดินไปถึงจุดนี้ได้อย่างไรเนี่ยนะครับผมจะบอกให้ มันมาก็เพราะว่าเราเป็นคนไทยที่ไม่เคารพหลักวิชา เราไปเคารพติดแห่แหนบุคคล เพราะไปติดบุคคลนี่แหละครับ บุคคล ที่ไม่มีหลักวิชาแต่ติดบุคคลบุคคลว่าไงออกไปพร้อมจะแหกกฎทุกกฎ เพราะนั้นประเทศไทยแหกกฎทุกกฎจึงเป็นประเทศที่ ตรงข้ามกับเขาหมด มีกฎระเบียบที่ตรงข้ามกับเขาหมด สร้างประเทศด้วยมาตรฐานที่ตรงข้าม กับความถูกต้องอ่ะ จึงเป็นประเทศที่เอาสิ่งที่ผิดหลัก มาสถาปนา อย่างถูกต้องเป็นของประเทศอย่างถูกต้องแล้วใช้หน้าตาเฉย ประเทศอื่นเขาก็ยืนเขาก็ได้แต่งงอ่ะ ฮะเขาก็ได้แต่งง Amazing จริงๆมันไม่ใช่ Amazing เฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวนะมัน Amazing ทั้งรูปแบบการปกครองด้วยประเทศไทย แล้วเจ้าตัวประเทศก็งงเหมือนกัน <laughs> งงแล้วก็ยังหาทางออกกันไม่ได้อยู่จนทุกวันนี้นั่นแหละครับปัญหาประเทศไทยเพราะคุณจะออกได้คุณจะต้องมีหลักวิชาที่ถูกคุณจึงสามารถแยกได้สกัดออกมาได้ว่า ไอ้นี่ของปลอมนะไอ้นี่ของแท้ คือที่สายของผมงานพวกผมเนี่ย ไม่มีลังเลฮะ ไม่มีอาจจะ ชี้ไปเลย เป็นศูนย์กับหนึ่งเหมือนศูนย์กับหนึ่งชี้ไปเลยถูกกับผิด มันมีอยู่สองอันนั่นเองพวกผิดหลักวิชากับถูกหลักวิชา พวกผิดหลักวิชาชี้ไปเลย นะธรรมศาสตร์ นะมาจากธรรมศาสตร์ มาจากคณะราษฎรมาจากธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่แหละทำให้กระจายไปหมด ไอ้นี่คือผิดมาตั้งนานแล้ว ไอ้สายนี้ไม่ยอมรับผิด ชี้ไปเลยไอ้สายนี้ไม่ยอมรับผิดแถมประดิษฐ์วาทกรรมสะเท่จน อ่านหรือฟังแล้วมันแหมมันเป็นเทพเลยนะเนี่ย จนเด็กรุ่นใหม่หลงไหล นะฮะ เด็กที่หลงไหล เคลิบเคลิ้ม นะฮะ ก็แห่ไป ส่วนใครไม่หลงไหลอาจจะสังเกตเห็น แต่ก็ยัง มองไม่ออกอยู่ดีว่าประเทศมันเป็นปัญหาอะไร นั่นแหละครับ เพราะนั้น ก็ผมก็ต้องทำคลิปขึ้นมาเพื่อจะมาอธิบายให้เห็นกันชัดเจนแจ่มแจ้งเลือกทางที่ถูกกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกอันหนึ่งแบบง่ายๆนะฮะ ผมจะขอลองพูดแบบง่ายๆแบบง่ายๆเพื่อเข้าใจง่ายเร็วไวนะฮะเอาอย่างนี้ลองฟังดูนะครับ ผมรู้ว่าท่านฟังแล้วท่านไม่เชื่อหรอกแต่ว่า ขอให้ เอาเป็นว่าสิ่งที่ท่านเชื่อน่ะไม่เคยแก้ปัญหาประเทศท่านได้อย่างนี้แล้วกัน มาฟังสิ่งที่ไม่เชื่อเลย แล้วแต่มันแก้ปัญหาประเทศได้ อย่างนี้ลองมาฟังดูนะครับลองฟังดู ง่ายๆเลยนะครับของจริงของแท้จำไว้ของจริงของแท้มันง่ายๆมันไม่มีอะไรแต่เราไม่เชื่อไงว่ามันง่ายมันง่ายเกินไป <laughs> ง่ายๆเริ่มต้นเลยนะครับ หนึ่ง ทุกคนมีอำนาจที่ไตยอยู่แล้วเป็นอำนาจชี้ขาดอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นท่านรีบรวบรวมอำนาจของท่านให้ทะลุ30 ล้านเสียง ถือว่าเกินครึ่งของผู้มีสิทธิ์เสียงเลือกตั้ง30แล้วนะจริงๆมันผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นมัน52 ล้านไงเราคิดไป30เลยแต่อยากให้ชัวร์มั่นใจคือเอา40เอาแล้วเรียกว่า30 40เนี่ยส่งเสียงมาเลย ส่งเสียงมาที่ผมเรียกครับ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เนี่ยครับผู้รู้หลักวิชาที่ถูกต้อง ส่งมาที่นี่ ส่งมาเสร็จแล้วเสียงของคุณเนี่ยไปประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law ซึ่งเป็นกฎหมายเหนือกว่ารัฐธรรมนูญที่คนไทยไม่รู้ว่ามันมีกฎหมายที่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญสูงกว่ารัฐธรรมนูญ รู้แต่ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ มันเป็นกฎหมายสูงสุดเพราะนักกฎหมายนะมันพูดในมุมของนักกฎหมายมันก็อยู่แค่นั้นแหละ นะแต่มันในภาพจริงมันมีกฎหมายที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมาย Supreme Law นะมันสูงกว่านะครับ แต่เขาไม่รู้และกฎหมาย Supreme Law มันใช้ในกรณี ความมั่นคง มันสั่นคลอนตอนนี้ความมั่นคงประชาชนสั่นคลอนแล้วไงคนจนก็จนยิ่งขึ้น คนชั้นกลางก็เป็นคนจนมากขึ้นประเทศก็ไม่เป็นประเทศเนี่ยเขาเรียกความมั่นคงมันสั่นคลอนทีนี้ผมให้ประกาศไปเลย10เรื่องแก้ไขความไม่มั่นคง10เรื่องก็คือปฏิวัติประเทศไทยไป10เรื่องเลย โดยใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนนะครับส่งมา30เสียง ประชาชนส่งมาปุ๊บอำนาจประชาชน มันเป็นอำนาจที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญตกไปหมดเลยรัฐธรรมนูญตกทันที เหมือนกับมาทันรัฐประหารนี่แหละแต่แทนที่จะ ท่านถือเอารถถังอาวุธมาหยุดแบบทหารทำท่านไม่ต้องท่านส่งเสียงมา ไอ้เสียงนี้จะได้รับ การนับโดยวัด วัดนับแล้วไม่ต้องไปรบกวนเบื้องพระจุลบาท เดี๋ยวให้ ส่งลงพระมหาไทยแล้ว จะมีอีกกลุ่มหนึ่งมาพูด ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสียหายแล้วก็ ไม่เชื่อถืออีก เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบธรรมเพราะฉะนั้นไม่ให้พระมหากษัตริย์มายุ่งเลย ซึ่งโดยธรรมชาติประชาชนก็มีเสียงสูงสุดอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะฮะ เสียงอธิปไตยมันสูงสุดอยู่แล้วเพียงจะส่งมาแค่นั้นเอง 30-40 ล้านเสียงเมื่อส่งมาแล้วเราให้พระนับทุกตำบลนับไปแล้ว พระ น่าเชื่อถือกว่ากกต.เอาพูดง่ายพระนับแล้วก็เสียงเป็นจริงเพราะพระโกหกไม่ได้ เพราะถ่ายตรงวิดีโอถ่ายต่อหน้าเนี่ยมันเป็นหลักฐานพระโกหกไม่ได้ยังไงเสียงก็มาตรงเป๊ะ ดังนั้น เสียงมาจริงพระรับรองจริง เสียงของประชาชนจึงเป็นเสียงที่ชอบธรรม นะที่สามารถสั่งอะไรก็ได้เพราะมีอำนาจสูงสุดนะฮะรัฐธรรมนูญตกไปเลยแล้วประชาชนก็ออก กฎระเบียบใหม่ นะฮะออกกฎระเบียบใหม่เลยนะครับเรียกว่า ประชากำหนดแล้วกันนะครับเรียกว่าประชากำหนด กฎหมายประชากำหนดนะฮะแบบนี้ก็กฎทีนี้ก็นี่เมื่อมีอำนาจแล้ว อำนาจสูงสุดแล้วเนี่ย เหมือนเป็นรัฐาธิปัตย์อ่ะ คราวนี้จะ ออกแบบประเทศตัวเองแบบไหนอย่างไรออกไปได้หมดเลย แก้กฎหมายอะไรได้หมดเขียนกฎหมายใหม่มาทันทีล้างกฎหมายเก่าไปเลยจบแค่นี้เอง เขียนกฎหมายเก่าเขียนใหม่ล้างกฎหมายเก่าก็จบไอ้เรื่องเก่าๆที่แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ก็จบ อย่างเช่นปตท.เงี้ยการบินไทยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอเชิญประชาชนส่งเสียงมาที่ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นะครับ ที่นี่ มีสเต็ปขั้นตอนที่จะ ไป พาประเทศออกจากวงจรอุบาทด้วยสูตรอภิจตุปฏิวัติ 4+4 แล้วก็ไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้วยสูตรอภิปฏิวัติ 10+10 สองสูตรเนี่ย แค่นี้เองเนี่ยจบแล้ว ฟังรู้เรื่องเข้าใจไหม <laughs> เนี่ยมันง่ายๆแค่นี้เอง ก็คือประชาชนมีอำนาจอยู่แล้วเนี่ยก็ส่งมาสิ40 ล้านเสียงนะส่งมาที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เมื่อขบวนกู้ชาติตาก2ได้รับเสียงจากท่านแล้วพระนับ เป็นเสียงชี้ขาดแล้วคราวนี้ก็ออกกฎหมายไปล้างกฎหมายเก่าอะไรที่เป็นปัญหาล้างได้หมดเลยแค่นี้ประเทศก็เกิดใหม่คลีนเคลียร์เนี่ยแค่นี้เองของง่ายๆมีแค่นี้จบ <laughs> ฟังง่ายไหม แต่มันฟังง่ายแล้ว มองไม่เห็นภาพปฏิบัติต่อไม่ถูกสเต็ปขั้นตอนเป็นอย่างไรก็ต้องไปเข้าดู สูตรที่ผมให้สูตรออกจากวงจรอุบาทก็คือสูตรอภิจตุปฏิวัติ 4+4 ก็ท่านก็ไปดูว่าไอ้สูตร 4+4 ต้องทำอะไรเนี่ยแล้วก็ไปดูว่าไอ้สูตรปฏิวัติ 10+10 ทำอะไรเนี่ย แล้วไปทำตามนั้นมันก็เกิดก็ออกจากวงจรอุบาทแล้วก็ไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจเลยนั่นแหละครับมี2สูตรนี้ก็ขอเชิญ เข้าเรียนรู้กันต่อไปครับสวัสดีครับ